ค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็คุณยายโพเงินก็จะกลับที่สุรินทร์นะคะ เออจะกลับบ้านที่จังหวัดสุรินทร์แล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ขอให้คุณยายนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ นี่นะคะ คุณยายโพเงินก็ จะเดินทางกลับบ้านนะคะ จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ให้คุณยายนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ นี่ก็รถคันใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ ก็นะคะมาลงคลิปให้เห็นนะคะ ก็จะมีช้างอีกหนึ่งเชือกนะคะ จะกลับบ้านเกิดนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์อีกแล้วนะคะ นี่วันนี้ก็พ่อควานแม่ควานก็มาลุ้นนะคะ มาลุ้นนะคะ มาลุ้นคุณยาย โพเงินนะคะ ขึ้นรถนะคะ นี่นะคะ ก็จะมาช่วยกันนะคะ จะมาช่วยกัน หลายคนมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ มาสามัคคีกันมากๆเลยนะคะ ชาวช้างนะคะ ก็จะมาช่วยกันเอาคุณยายโพเงินนะคะ ขึ้นรถสิบล้อนะคะ จะได้กลับบ้านเกิดที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่นะคะ สามัคคีกันมากๆเลยนะคะ เราชาวช้างนะคะ คุณยายโพเงิน <laughs> คุณยายโพเงินก็จะกลับบ้านที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็อยู่หมู่บ้านช้างบ้านตากลางนะคะ นี่นะคะ โอ้ยดูนะคะ ดูกำลังใจเยอะแยะมากเลยนะคะพ่อขวัญแม่ขวัญก็มาส่งกำลังใจนะคะ ให้คุณยายโพเงินนะคะ เดินทางกลับสุรินทร์นะคะ ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็กำลังเตรียมนะคะกำลังเตรียมนะคะ เตรียมที่จะ ให้นะคะ คุณยายโพเงินนะคะ แบบ
คุณว่าคุณยายบุญจันทร์อะไรเนาะ
เออ มาแบบมาตรฐานเลยนะคะ
เออเป็นได้ยินหญิงพูดก็นึกว่าคุณยายบุญจันทร์
นี่ก็กว่าจะถึงจังหวัดสุรินทร์ก็หลายชั่วโมงเหมือนกันนะคะยังไงก็ต้อง save ความปลอดภัยนะคะ save ความปลอดภัยให้คุณยายโพเงินนะคะ ให้คุณยายปลอดภัยนะคะ นี่กว่าจะถึงบ้านก็หลายชั่วโมงเลยนะคะ นี่นะคะ ชาวช้างนะคะ ควานช้างนะคะ ก็สามัคคีกันมากๆเลยนะคะ เวลามีช้างกลับบ้านก็จะช่วยกันนะคะ
ปล่อยเดือดไหนกำลังฝึกกระเป๋า
เราจีเลยแล้วมั้งอยู่ หลบอยู่เทิน
ลบก็ไอ้ใบแล้วก็ตีเลย
เออรถตาโกบน่ะ มองไอ้ของซอกจิมแล้ว
เฮ้
หนูไอ้ เพราะ
เออกึ่งแบบเจ๊หนึ่งเอ้ย
ดิ่งโบตวงวัง โบ นี่นะคะก็มาช่วยกันเยอะมากๆเลยนะคะ ชาวช้างด้วยกันนะคะ ก็สามัคคีกันดีมากๆเลยนะคะ เวลามี ช้างกลับบ้านนะคะ ช้างกลับบ้านก็สามัคคีกันนะคะ มาช่วยกันตลอดเลยนะคะ ก็ขอให้คุณยายโพเงินนะคะ เดินทางกลับบ้านถึงจังหวัดสุรินทร์นะคะ โดยสวัสดิภาพนะคะ
ขาหลังน้ำเด้อมัดไปขังคุณเด้อขาหลังอ่ะ
อืมก็ save คุณยายโพเงินอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่ากว่าจะถึงบ้านเราก็ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงมากๆเลยนะคะ ก็ปางช้างนะคะ ก็มีช้างกลับบ้านอีกแล้วนะคะ อีกหนึ่งเชือกนะคะ
สัตว์มายีกันด้วยแน่ด้วย ใจว่าใจแล้ว เออบ้านเปิดเปิดแต่เบรกบาร์เราไปเราไปดึงเอ้ย เอ้ยอัพเปิดเบรก เบรก สองสามเตือเขามันก็เด้ง ขานั่นแหละขาขังนี่แหละมัดได้ขังนั้น แอบพุ่งควัดเลยกู <laughs> ตอนนั้นเบรกแต่
เดี๋ยวเราก็ไปแซงกินได้เดือน
ก็ได้
บาตอยเออใส่วุ่นบาตอยเออ
แซงกินแล้วนะ
ล็อกประคอล่ะ
ซ้ำกว่าจ้ะ
จูนึ่งโบ
อังฟลอย
เอามาด้วยโบอมจับ
ใจอยู่
ซ้ำบ่ปวดไป
สัตว์เนี่ยมาประคอไล่ประคอ
ทีเลย สัตว์ทีที
ใจอ่อนเนาะ
ล็อกกว้างให้นึงล็อกกว้างให้นึง
เออ เจอไอโซ่เลยนี่ ออนจีดอนจีดุงออนจีดอนจีเด้อ ไอ้จูเลยรับผิดชอบหมดแล้วเนี่ยไอ้จู ออนจีจี พี่ออนอยู่เบ้เลยกลับรถว่ะ โอ้ทอด
หนึ่งจีละบนเอ้
ว่าจีเลยโมไฮ จินโต
มันขึ้นแล้วมันบ้านนี่รถข้ามตัวนี้ถ้ามันขึ้นรถแล้ว
เออ
มันมาแค่นี้นะ
คุณยายโพเงินก็ ลาพัทยาแล้วนะคะ คุณยายโพเงินก็ลาพัทยาแล้วนะคะ ก็จะกลับไปบ้านเกิดนะคะ บ้านเกิดของคุณยายนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ
ขึ้นรถประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ พอขึ้นรถนี่
ระยะทางนะคะปลายทางสุรินทร์เราก็ประมาณกี่ร้อยโล
น่าจะหกร้อย
ห้าร้อยหกร้อยโลนะคะ น่าจะ สิบชั่วโมงได้นะคะ เพราะว่าเราเป็นรถใหญ่นะคะ เราใช้ความเร็วไม่ได้นะคะ ถ้ารถกระบะก็ประมาณอย่างเร็วก็สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงนะคะปลายทางนะคะ คุณยายโทรนะคะในวันนี้ นะคะ โควิดนะคะคุณยายก็กลับไปหลักนะคะ สถานการณ์ กันใหม่นะคะคุณยายตาอีบ๊ายบาย โอ้ยย้อนโดดเลย
ย่อนยอดเลย ลากที่หน้าพี่เลย
ตาอีทบ๊ายบาย โอ้ยคิดถึงตาอีทจังเลย
นี่นะคะ <coughs> ควานโพเงินก็คุณตาอีทนะคะ
แล้วใครจะมาช่วยเต้นหลานล่ะทีนี้
<laughs>
เอาเนี่ยอันนี้เนี่ยไอ้ขอแต่เคอบ่มีไว้
บ้านเนี่ยเออพี่จีละ
ว่าล่ะ ยี่ อยู่ข้างล่างนั่นดิ
เออ
นั่นดิ
นั่นนั่นอยู่ข้างล่าง
นี่นะคะ คุณยายโพเงินก็ลาพัทยาอีกเชือกแล้วนะคะ คุณยายก็ลาพัทยาอีกเชือกนะคะ จะกลับไปเริ่มต้นใหม่นะคะ ที่บ้านเกิดนะคะ ของคุณยายนะคะ ก็จังหวัดสุรินทร์นะคะ หมู่บ้านช้างบ้านตากลางนะคะ
ไม่ถึงข้ามหมู่บ้านเด้อหมู่บ้านกับผู้นี้ออกคือกัน
นี่นะคะ ควานช้างก็มาช่วยกันนะคะ มาช่วยกันดีนะคะ นี่นะคะ คุณยายโพเงินก็ไปแล้วนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ คุณยายโพเงินจ๋า นี่น้องยายโพเงินก็ลาแล้วนะคะ พัทยานะคะ นี่ก็เดินทางปลอดภัยนะคะ โดยสวัสดิภาพนะคะ คุณยายโพเงิน นี่นะคะ คุณยายโพเงินก็กลับบ้านเกิดจังหวัดสุรินทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องเล็กๆของน้องแตงโมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ